ตอนที่ 1641 เมื่อฟังจากคำพูดของหลิงหยุน สีหน้าของหลินเทียนก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ระดับพลังบ่มเพาะของมู่จานหยาน เขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงมีท่าทีสงบนิ่งเป็นอย่างมาก พวกเจ้าถอยออกไปให้ไกลจากที่นี่จะดีกว่า เขาได้กล่าวกับหลิงหยุนและคนอื่นๆ และเกือบจะทันทีที่คำพูดของเขาจบลง มู่จานหยานก็พลันลงมือ พร้อมกับกลิ่นอายของนิรันดร์สวรรค์ที่ประสานรวมเข้ากับพลังเทวะ ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือขนาดใหญ่ที่กดทับเข้าใส่ทางหลินเทียน เจ้าและพวกมันจงยอมตายเส้นวิญญาณน้องข้า ความเย็นเยือกจากจิตสังหารในแววตาของอีกฝ่าย พร้อมกับฝ่ามือขนาดใหญ่ของมู่จานหยานที่กดทับเข้าใส่ทางศีรษะของหลินเทียน และในชั่วพริบตา มันก็ได้เข้าปกคลุมพวกหลินหยุนและคนอื่นๆเอาไว้ ด้วยคำพูดและภาพดังกล่าว จึงทำให้ทุกคนโดยรอบถึงกับหน้าขาวซีด นะนี่ยอมตายเส้นวิญญาณน้องเขาอย่างนั้นหรือ หรือว่าเป็นไปได้ไหมที่คนคนนั้นจะเป็นคนสังหารนายน้อยรองของตระกูลมู่ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง หลายๆคนได้มองออกไปทางหลินเทียนด้วยสายตาที่ตกตะลึง คนคนนั้นนี่เขากล้าที่จะฆ่านายน้อยของตระกูลมู่อย่างนั้นหรือ นี่เขาไปกินหัวใจมังกรมาจากไหน ในเวลาเดียวกันนั้น นอกเหนือจากความรู้สึกตกตะลึงของผู้คนแล้ว บางคนก็ถึงกับส่ายหัว ขณะที่มองเห็นการโจมตีของมู่จานหยาน ซึ่งกำลังกดทับเข้าใส่ทางหลินเทียน ตายแน่ ตายแน่ๆแล้ว ไปยุ่งกับใครไม่ยุ่ง แต่กลับมายั่วยุตระกูลมู่ นี่ก็ไม่ต่างจากการเสียหาความตาย เสียงดังก้องได้ปรากฏขึ้น พร้อมกับฝ่ามือขนาดใหญ่ของมู่จานหยานที่กำลังกดทับลงมา ซึ่งมันได้ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้ และนี่ก็เป็นการโจมตีของนิรันดร์สวรรค์ และพลังที่มันปลดปล่อยออกมานั้น ก็รุนแรงจนน่าสะพรึง พร้อมกับจิตสังหารที่ทำให้หัวใจของผู้คนโดยรอบถึงกับสั่นสะท้าน หลินเทียนเมื่อเผชิญหน้ากับฝ่ามือขนาดใหญ่นี้ สีหน้าของเขาก็ยังคงดูสงบนิ่งเป็นอย่างมาก บุ้ม เบื้องหน้าของเขา คลื่นแสงสีดำได้พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้น พร้อมกับกลิ่นไออันเย็นเยือก ก่อนจะปะทะเข้ากับฝ่ามือของมู่จานหยานที่กำลังกดทับลงมา ซึ่งทำให้ฝ่ามือนั้นถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะแหลกสลายหายไป และเหตุการณ์นี้เองก็ถึงกับทำให้ผู้เชี่ยวชาญในรอบถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที น่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ยังไงกัน นี่การโจมตีของมู่จานหยานถูกรับเอาไว้ได้อย่างนั้นหรือ ผู้คนโดยรอบได้แต่ตกตะลึงหลังจากที่เห็นภาพดังกล่าว แม้แต่หนิงเย่เย่และไหจิงเหยาก็เช่นเดียวกัน พวกนางได้แต่ตกตะลึง พร้อมกับความประหลาดใจที่ปรากฏในแววตาของพวกนาง เพราะอีกฝ่ายนั้นมีระดับการบ่มเพาะอยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ แถมยังมีรายชื่อติดอยู่ใน100อันดับอมตะอีกด้วย แต่ตอนนี้การโจมตีอันทรงพลังของอีกฝ่ายกลับถูกหลินเทียนที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ทองคำขั้นต้น สามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย เสือขาวและหลิงหยุนได้แต่จ้องมองออกไปด้วยความประหลาดใจเช่นเดียวกัน จากนั้นดวงตาของหลิงหยุนก็เหมือนกับฉายแววประหลาดพลางนึกได้ถึงอะไรบางอย่าง หรือว่าเจ้าหนูนี่จะใช้เคล็ดวิชาฝังมังกรอย่างนั้นหรือ ในเวลานี้จู่ๆเขาก็คิดถึงเหตุผลที่หลินเทียน สามารถทำลายฝ่ามือของนิรันดร์สวรรค์ได้อย่างง่ายดาย โดยที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่เพียงแค่เขตแดนนิรันดร์ทองคำเท่านั้น และหากเป็นเช่นนั้นก็แสดงว่าหลินเทียนได้ใช้เคล็ดวิชาฝังมังกร เพื่อยืมพลังจากเส้นชีพจรโลหิตหยินสุดขั้วจากใต้ภูเขาแห่งนี้อย่างแน่นอน และหลินเทียนในตอนนี้ก็รู้ว่าหลิงหยุนกำลังคิดอะไรอยู่ เขาได้พยักหน้าตอบรับเบาๆพร้อมกับพูดว่า พวกเจ้ารีบถอยห่างออกไปให้ไกลจากที่แห่งนี้ เพราะว่าผนึกที่เกิดขึ้นจากฝ่ามือก่อนหน้านี้ ก็ได้ถูกเขาทำลายไปแล้ว ดังนั้นแม้ต้องเผชิญหน้ากับเขตแดนนิรันดร์สวรรค์อย่างมู่จานหยาน แม้ว่าระดับการบ่มเพาะของเขาจะอยู่เพียงแค่เขตแดนนิรันดร์ทองคำเท่านั้น ซึ่งระดับการบ่มเพาะนี้ก็ห่างชั้นกันอย่างมาก แต่เมื่ออยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เขาสามารถยืมพลังจากเส้นชีพจรโลหิตหยินสุดขั้วได้ การต่อสู้นี้ก็ไม่นับเป็นอะไร เพราะท้ายที่สุดแล้ว พลังที่อยู่ภายใต้เส้นชีพจรนั้น ต่อให้เป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชานิรันดร์ก็แทบจะไม่สามารถต่อต้านมันได้ บุ่ม แรงกดดันของนิรันดร์สวรรค์ได้ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างบ้าคลั่ง พร้อมกับอีกฝ่ายที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกันนั้น จิตสังหารที่อีกฝ่ายจ้องมองออกไปทางหลินเทียนนั้นถึงขั้นทำให้รู้สึกราวกับว่ามันหนาวเหน็บจนถึงกระดูก ก่อนจะก้าวตรงออกไปข้างหน้า และทุกย่างก้าวที่สัมผัสลงกับพื้น ก็ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับเกิดรอยแตกร้าว ก่อนจะปรากฏคลื่นกระบี่ที่ถูกควบแน่นขึ้นจากรอบทิศทาง พร้อมกับพุ่งตรงเข้าใส่ทางหลินเทียน ซึ่งคลื่นกระบี่เหล่านี้ก็น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆและทำให้พื้นดินโดยรอบถึงกับพังทลายลง และนั่นยังส่งผลให้ผู้บ่มเพาะที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้รับผลกระทบไปเต็มๆ พร้อมกับร่างและวิญญาณที่ถูกลบหายไปอย่างสิ้นเชิง ไอเวรนี่มันโหดร้ายไร้ความปราณีจริงๆ แม้แต่ผู้บ่มเพาะคนอื่นๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียง มันก็ยังไม่เว้น เสือขาวได้กัดฟันพร้อมกับกล่าวออกมา แต่ถึงกระนั้นท่าทีของหลินเทียนก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะยกขาขวาขึ้น พร้อมกับกระทืบเท้าลงไป ก่อนที่ลวดลายอักขระมังกรมากมาย จะถูกส่งตรงลงไปที่พื้น ก่อนที่มันจะพุ่งตรงไปยังเส้นชีพจรโลหิตหยินสุดขั้วพร้อมกับดึงเอาพลังมากมายจากภายในนั้นออกมา และในเวลาเดียวกันก็ปรากฏเสียงดังอึกทึกขึ้น พร้อมกับคลื่นกระบี่สังหารของมู่จานหยานที่แตกเป็นเสี่ยงๆโดยคลื่นพลังของเส้นชีพจรที่ถูกส่งออกมา ในเวลาเดียวกันนั้น พลังเทวะสีทองในร่างกายของหลินเทียนก็พลันสั่นไหว ก่อนที่มันจะเข้าปกคลุมร่างของหลิงหยุนและคนอื่นเอาไว้ พร้อมกับพาพวกเขาพุ่งห่างออกไปจากที่นี่นับหมื่นฟุต เพื่อจะต่อกรกับผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์อย่างมั่นใจ เขาจึงต้องมั่นใจก่อนว่าพวกพ้องของเขาจะต้องไม่เป็นอะไร มันก็ทำให้เสือขาว หนิงเย่เย่รวมถึงไหจิงเหยาได้แต่รู้สึกตกตะลึงกับการกระทำของหลินเทียน แต่กระนั้นกลับมีเพียงหลิงหยุนเพียงคนเดียวที่ยังคงมีท่าทีสงบ พร้อมกับอธิบายให้กับพวกเขาฟัง เกี่ยวกับเรื่องที่หลินเทียนใช้วิธีการพิเศษบางอย่าง อะไรนะ นี่เขามีวิธีรับมือกับอีกฝ่ายอย่างนั้นหรือ หนิงเย่เย่ได้กล่าวถามขึ้น ใช่แล้วล่ะ เขาสามารถหยิบยืมพลังจากเส้นชีพจรที่อยู่ด้านใต้นั้นได้ นี่เขาสามารถหยิบยืมพลังจากเส้นชีพจรนั้นได้งั้นหรือ เจ้านั่นต่อให้เป็นกึ่งราชานิรันดร์ก็ยังไม่สามารถจัดการกับมันได้ แล้วเขาสามารถทำได้ยังไงกัน ให้จิ้งเหยาได้แต่รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เจ้าเสือขาวเองก็ไม่ต่างกัน อ้อ ข้าจำได้แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าหนูนี่จะเคยใช้เคล็ดวิชาแปลกๆ ซึ่งสามารถควบคุมพลังอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลก ภายในสถานที่พิเศษได้ หรือว่าตอนนี้เขาจะใช้เคล็ดวิชาแปลกๆนั่นอยู่อย่างนั้นหรือ ถูกต้อง หลิงหยุนได้กล่าวขึ้น พร้อมกับมองตรงออกไปยังหลินเทียนที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายหมื่นฟุต ภายในสถานที่แห่งนั้นคลื่นพลังอันเย็นเยือกถึงกับสั่นสะเทือน พร้อมกับพลังฉีอันเย็นเยือก และลวดลายอักขระมังกรของหลินเทียนในตอนนี้ ก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา พร้อมกับดึงเอาพลังจากเส้นชีพจรนั้น ก่อนที่เขาจะใช้มันบดขยี้ขึ้นกระบี่ของมู่จานหยานจนแหลกเป็นเสี่ยงๆพร้อมกับสีหน้าที่ยังคงสงบนิ่ง น้องชายของเจ้าไม่เพียงแต่ต้องการจะปล้นชิงสมบัติของพวกเราเท่านั้น แต่อีกฝ่ายยังต้องการสังหารพวกเราด้วย ถึงต่อให้พวกเราจะมอบสมบัติสวรรค์นั้นให้กับอีกฝ่าย แต่เขาก็ยังต้องการที่จะสังหารพวกเราอยู่ดี นั่นจึงทำให้มันสมควรตายแล้ว ตอนนี้เจ้าเองก็กลับไปซะเถอะ ไม่ว่าเจ้าจะมีเหตุผลอะไร เจ้าก็ต้องถูกฝังไปพร้อมกับเขา มู่จานหยานได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา พร้อมกับจิตสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างบ้าคลั่ง ขณะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน และในตอนนั้นที่ด้านหลังของอีกฝ่าย ก็ได้ปรากฏลำแสงสังหารมากมาย ก่อนจะกดทับเข้าใส่ทางหลินเทียน และด้วยลำแสงสังหารที่ถูกปลดปล่อยออกมามากมาย ก็ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับแหลกเป็นเสี่ยง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับลำแสงสังหารนี้ สีหน้าของหลินเทียนก็ยังไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย เช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรจะพูดกับเจ้าแล้ว เอาเป็นว่าข้าจะส่งเจ้าไปพบกับมันอีกครั้งก็แล้วกัน เมื่อกล่าวจบเขาก็ได้กระทืบเท้าลงไปอีกครั้ง พร้อมกับดึงเอาพลังจากเส้นชีพจรเหล่านั้นขึ้นมาทันที ก่อนที่คลื่นพลังเหล่านั้นจะถูกควบแน่นกลายเป็นลูกศรพุ่งตรงขึ้นจากพื้น ก่อนจะพุ่งปะทะกับคลื่นสังหารของมู่จานหยานโดยตรง และในเวลาเดียวกันนั้น อักขระมังกรที่เขาได้ปลดปล่อยออกไปยังพื้นด้านล่าง ก็ได้หลอมรวมกลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับเสียงคำรามอันเย็นเยือกที่ถูกปลดปล่อยออกมา ทันทีที่ผวยพุ่งขึ้นจากพื้น มันก็ตวัดหางฟาดเข้าใส่มู่จานหยานอย่างจังทำให้มิติโดยรอบที่อยู่ใกล้เคียงถึงกับแหลกเป็นเสี่ยงๆ มู่จานหยานได้จ้องมองออกไปด้วยสายตาที่เย็นชา พร้อมกับลำแสงสังหารที่พุ่งตรงเข้าใส่มังกรนั่น และหลังจากที่ทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน ก็เกิดแรงระเบิดที่รุนแรง ก่อนจะมีคลื่นพลังศักดิ์สิทธิ์ถูกส่งออกมา ล้อมรอบมู่จานหยานราวกับเทพแห่งสวรรค์ ก่อนที่เขาจะก้าวตรงเข้าหาหลินเทียน พร้อมกับยกมือคว้าจับเข้าใส่เขา ตายไปซะ อีกฝ่ายได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่โหดเหี้ยมและไร้ปราณี แต่ท่าทีของหลินเทียนก็ยังคงไม่แยแสเช่นเคย ขณะที่เขายังคงยืนนิ่ง ไม่ไหวติงแม้แต่น้อย ในวินาทีต่อมาก็ปรากฏเสียงดังก้อง พร้อมกับพื้นดินที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พร้อมกับเสียงคำรามก้องของมังกร 99 ตัว ก่อนที่มันจะพวยพุ่งออกมาจากใต้พื้นดิน พร้อมกับกลิ่นไออันเย็นยะเยือก มังกรเหล่านี้ได้พวยพุ่งออกมาพร้อมกัน พร้อมกับกลิ่นไอที่น่าสะพรึงกลัว นั่นจึงทำให้มู่จานหยานได้แต่ก้าวถอยออกไปอย่างรวดเร็ว และในชั่วพริบตา เขาก็ได้ถอยห่างออกไปหลายร้อยฟุต นี่เจ้าถอยกลับไปทำไม ไม่อยากสังหารข้าแล้วอย่างนั้นหรือ หลินเทียนได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เฉยเมยเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้เขาได้ก้าวเดินออกไป และเหยียบอยู่บนมังกรเหล่านั้น ก่อนจะพุ่งเข้าหามู่จานหยานด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า เขาได้ดึงเอาพลังจากเส้นชีพจรที่อยู่ด้านใต้นั้น ก่อนที่จะรวบรวมไว้ที่กำปั้นขวา ก่อนที่จะชกออกไปโดยตรง เสียงระเบิดพลันดังขึ้น พร้อมกับพุ่งตรงเข้าใส่มู่จานหยาน ในเวลาเดียวกัน มังกรทั้ง 99 ตัวก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมกับพุ่งเข้าหามู่จานหยานในพริบตา และเมื่อผสานรวมเข้ากับหมัดจักรพรรดิที่เขาต่อยออกไปนั้น จึงทำให้พลังทำลายล้างของมันพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่า ก่อนที่ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์รอบร่างกายของอีกฝ่ายจะแหลกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นมังกรตัวแรกก็ได้พุ่งตรงเข้าหาอีกฝ่าย พร้อมกับตวัดหางเข้าใส่หน้าอกของมู่จานหยางอย่างจัง บุ้ม เสียงอึกทึกพลันดังขึ้น พร้อมกับร่างของมู่จานหยานที่ปลิวไกลออกไปราวกับหุ่นไล่กา ณนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ภายในเทือกเขาแห่งนี้ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนที่เห็นภาพดังกล่าว ก็ถึงกับเบิกตากว้าง ณนี่นิรันดร์สวรรค์อย่างมู่จานหยาน ที่มีรายชื่ออันดับอยู่ในร้อยนิรันดร์อมตะในเวลานี้กลับถูกการโจมตีของนิรันดร์ทองคำถูกส่งปลิวออกไปอย่างนั้นหรือ ณนี่ พลังที่เขามีอยู่ในตอนนี้ สามารถโจมตีอีกฝ่ายได้ยังไงกัน นั่นไม่ใช่พลังที่บ่มเพาะเขตแดนในลานทองคำจะสามารถแสดงออกมาได้ เมื่อผู้คนมองออกไปทางหลินเทียน ก็ได้แต่แสดงสีหน้าตกตะลึงและสงสัย